การปฏิบัติการไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องปฏิบัติให้เต็มที่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม มาแล้วนะคะหลายๆท่านที่ติดตามรายการเราก็อย่านึกว่าเป็นรายการที่คุยกับผู้บริหารนะคะเพราะดูเนื้อหาจะเป็นช่วงๆนะบางช่วงคุยกับตำรวจจับผู้ร้ายแต่ช่วงนี้จะคุยกับผู้บริหารตำรวจเพราะเป็นยุคที่ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะคะแขกรับเชิญของเราดำรงตำแหน่งเป็นผบตรนะคะสวัสดีค่ะท่านเสรีพิสุทธิ์ค่ะ
ครับอีกครั้งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะในกรณีที่ท่านบอกว่าท่านมาเป็นผบตรทำพัฒนาหลายๆด้านด้วยกันนั่นหมายความว่าท่านต้องรู้ว่าตำรวจมีปัญหาอะไร
อืม
ท่านท่านเข้าใจว่าข้าราชการตำรวจประชาชนรักก็มีแต่ด้วยความเคารพนะประชาชนเกลียดก็เยอะท่านรู้
อ่ะรู้ เอาละ
รู้
ก็ก็เพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วผมบอกว่าเนี่ยที่ต้องมาทำแผนสามแผนด้วยกันหนึ่งแผนเรื่องคนเรื่ององค์กรเรื่องระบบงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนดีใช่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
หน่วยงานดี
ค่ะ
ระบบงานดี
ค่ะ
จบแล้ว
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มจะเริ่มต้นคุยเรื่องของคนกัน
ค่ะ อ้าวคน
นะคือการพัฒนาข้าราชการตำรวจและครอบครัว
งั้นเรียนถามท่านเลยนะคะข้าราชการตำรวจไทยทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเอาทุกวันนี้ก่อน
ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องพื้นฐานก่อนใช่ไหม
<laughs> เอาได้ค่ะว่ามาเลยค่ะ
อย่าว่าแต่ตำรวจไทยเลยคนอื่นคนไทยก็มีพื้นฐานปัญหาอย่างเงี้ยนะ
อ้าวเออเออปัญหาอะไรคะคนไทย
คือ การพัฒนาคนเขาให้พัฒนาทั้งด้านร่างกาย
อืม
ด้านความคิดสติปัญญาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด้านจิตใจ แล้วก็เสริมด้วยสวัสดิการต่างๆเนี่ยสี่สี่ด้านด้วยกัน
อืม
คือต่อให้คนดีร่างกายดีความคิดดีจิตใจดีจะทำอะไรก็ตั้งใจจะทำแต่ไม่มีตัวหนุนตัวช่วยเลยสวัสดิการมันไม่ไม่ดีเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็ทำไม่ประสบความสำเร็จเองเพราะฉะนั้นเราต้องทำสี่ด้านเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ของด้านร่างกายเราก็ต้องมีโครงการนู่นนี้ความคิดจิตใจด้วยก็มีโครงการ
ค่ะ
ที่เราทีละด้านด้านร่างกายทำไงจึงให้ข้าราชการตำรวจรวมทั้งครอบครัวเนี่ยมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง
ออกกำลังกาย
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะตรวจสุขภาพ
ทีนี้ตำรวจมีทั้งสองแสนคนกระจายทั่วประเทศ
ค่ะ
คุณเราก็ต้องคิดโครงการออกมาใช่ไหม
โครงการอะไรโครงการอะไรคะที่ได้
นะเพื่อให้ตำรวจหนึ่งให้ตำรวจออกกำลังกายแล้วก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมเอาล่ะมีโครงการตำรวจทุกคนต่อไปนี้ต้องออกกำลังกายเหมือนผมอยู่มุกนาแกเห็นไหมที่เล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
ตำรวจอยากจะเล่นกีฬาอะไรก็เล่นต้องออกกำลังอยากจะจ็อกกิ้งอยากจ็อกกิ้งอยากจะเล่นบาสเล่นตะกร้อเล่นแบดเล่นฟุตบอลเล่นบาสเล่นวอลเลย์ขอให้ได้ออกกำลัง
ค่ะ อืม
นะไม่ใช่ไปนั่งจั่วอยู่ในวงใช้กำลังแต่ข้อมืออย่างเดียวนะไม่ได้
<laughs> เล่นไพ่ไม่ได้
ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
งั้นก็จะต้องให้นโยบายผู้บัญชาการทุกหน่วยงานไปนะ
อืม
ไปควบคุม นะตำรวจให้ออกกำลังกายกัน
อืม
ถูกไหมอันนี้ให้ให้ทุกคนออกกำลังปกติก่อน
อืม
ยังไม่ยังเรียกว่ายังไม่มานั่นเรียกว่า individual ตัวใครตัวมัน
อ่ะ
ถูกไหมทุกคนต้องออกกำลัง
แต่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้หรือเปล่า
ก็ให้ผู้บัญชาเขาไปควบคุมกำกับดูแลไงแล้วรายงานเรา
อืม อืม
แล้วอย่างเฉพาะตัวเราเนี่ยเห็นไหมผมเนี่ยออกกำลังทุกวัน
ด้วยวิธีการ
ก็ผมวิ่งไงจ็อกกิ้ง
อ๋อเยอะแค่ไหนคะท่าน
นะเดี๋ยวนี้ยังนึกถึงดูหน้าตาดิเพิ่งห้าสิบต้นๆใช่ไหม
ค่ะ หนุ่มอยู่ค่ะ
นะร่างกายผมแข็งแรงขานี่ปึงเป๊ะเลยนะ
<laughs> ค่ะ ดีแล้วจะได้ทำงานต่อได้นานๆนะคะอืม
นะ นะ เอาล่ะทีนี้นอกจากจะให้ออกกำลังกายแล้วไงก็มีแผนงานโครงการในเรื่องการแข่งขันกีฬา
อ๋อระวัง
ซึ่งแต่ก่อนสมัยโบราณมันมีอยู่แล้วผมอยู่นาแกก็มีแข่งระดับจังหวัดเขตภาคตลอนะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนหลังมันขี้เกียจไม่ทำงานกันผมก็เริ่มใหม่คืออันนี้ไม่ใช่ของใหม่เลยนะ
ยกอันเก่ามาปัดฝุ่น
ได้ เออยกยกมายี่สิบกว่าปีที่แล้วสามสิบปีแล้วใช่ไหมจะจัดให้เขาจัดการแข่งกีฬานะระดับจังหวัดระดับภาคระดับตลอนะ
จัดกีฬาตำรวจ ค่ะ
และกำหนดกีฬาว่าระดับจังหวัดก็ประมาณเดือนมีนานะพอเสร็จแล้วระดับภาคก็อาจจะพฤษภามิถุนาระดับตลอก็มาสิงหากันยาอะไรเงี้ยแล้วมาแจกรางวัลเดือนตุลาวันตำรวจไงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็แข่งแข่งอะไรเงี้ยนะก็ให้เขาออกเล่นกีฬากันจัดแข่งกีฬาแข่งขันกีฬาทุกประเภทเลยคุณจะกีฬาฟุตบอลวอลเลย์ตะกร้อบาสนะแบดเทนนิสเทนนิสนะวิ่ง ห้าพันเมตรหมื่นเมตรหรืออะไรก็แล้วแต่
วิ่งไปอืม
คุณก็จัดแข่งกันแล้วก็มีรางวัลคุณก็มีงบประมาณคุณก็ให้รางวัลไปแล้วถึงมามาแข่งระดับภาค
แข่งใหญ่ อืมแล้วไม่กลัวชาวบ้านเขาว่าเหรอคะว่าตำรวจมานั่งเล่นกีฬาแทนที่จะไปจับคนร้ายไปทำงานทำการ
ใช่ไหม โถ คุณนี่คือการพัฒนาให้ข้าราชการตำรวจมีสุขภาพดีเพื่อให้ไปเล่นกีฬาแล้วไม่ได้แห่เวลาไปราชการไปแข่งด้วยเอานอกเลิกงานแล้วก็แข่งแล้วคุณไปดูทหารเนี่ยเอาเวลาราชการไปเล่นกอล์ฟกันออกกำลังกายอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยทหารก็ทำนะ
ไล่จับคนร้ายได้ อืม <laughs> อ๋อเหรอคะ
นะคุณไปดูมั่งนะว่าทหารเนี่ย
อ๋ออ่ะ อืมอืมอืม
ทหารเรือก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรได้แต่ขัดสีเรืออะไรเงี้ยเวลามันก็ว่างเยอะ
<laughs> นี่ นี่ท่านก็นะ
นะทหารอากาศก็ขัดเครื่องบินไปทหารรบทหารบกก็ขัดรถถังไปขัดปืนไป
ก็ อืม ปืนใหญ่ไปแล้วตำรวจล่ะคะ
ตำรวจโอ้โหหน้าที่ทุกวันเนี่ยกับชาวบ้าน
อาจ้าจ้า
มันจะเอาเวลาที่ไหนไปขัดนะใช่ไหม
ออกกำลังกายอืม
นะแล้วทหารเขาก็เอาเวลาเนี่ยวันพุธหรือพฤหัสผมจำไม่ได้นะไปเป็นวันกีฬา
อืม
นะถูกต้องตามระเบียบด้วยเขาออกมาใช่ไหม
อืมอืม อ่ะโอเคงั้นตำรวจก็ควรจะมี activity บ้าง
อ่า ก็ก็ออกกำลังใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
นี่ว่าตำรวจไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ผม แล้วต่อมาก็โครงการมาก็ทดสอบสมรรถภาพใช่ไหม
พุงไม่ได้เลยตำรวจมีพุงไม่ได้เลยยุคท่าน
อ่า ก็ไม่รู้ว่าผมก็กำหนดโปรแกรมผมก็ลอกของทหารเข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมอ้าวจริงๆเราไม่ต้องมานั่งคิดใหม่เราของก็มีอยู่แล้ว
<laughs> อันไหนดีเราก็ก๊อปมาเลยเนาะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวคนอายุเท่านี้ตำรวจเนี่ยนะตำรวจชายตำรวจหญิงอายุเท่านี้จะต้องวิ่งระยะเวลาจะต้องวิ่งระยะทางนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
น้ำหนัก อ๋อวัดสมรรถภาพร่างกายเอาถ้าทำไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไหม ทำไม่ได้ไม่ได้คะแนนไง
แล้วถ้าไม่ได้คะแนนแล้วจะมีผลอะไรกับตัวเอง
คะแนนตนก็ไม่ให้เงินเดือนขึ้น
โอ
อ่าถือว่าไม่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อ่าคุณว่าไง
้ เออมีเหตุผลนะ
ผมเริ่มมาตั้งแต่สอบสวนกลางนะเริ่มตั้งแต่มุกด้วยนะ
สร้างเกณฑ์ถ้าทำไม่ได้ตามเกณฑ์ก็ไม่ต้องได้รับความดีความชอบ
อ่านะ
ยุติธรรมดีอืมอ้าวถ้าคุณทำตามเกณฑ์ได้คุณก็เอาความดีความชอบไป
ถูกไหม คือเราทำเกณฑ์ก็ได้คือถ้าไม่ได้ทำเกณฑ์แสดงว่าคุณขาดความพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วคุณจะเลื่อนเงินเดือนได้ยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอายุเท่านี้คุณต้องวิ่งได้เท่านี้งั้นเอาเกิดไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยคนเข้ามาปล้นกันเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะทำยังไง
อืม ก็วิ่งไม่ทัน
ไม่ต้องวิ่งละคุณจะทำไงคิดไปแต่ขามันไม่ไปสมมติใจก็อยากจะทำแต่ขามันไม่ไป
อืมนั่นอ้วนเกินไป
ใช่ไหมอย่างผมมาเนี่ยผมเตะก้านคอได้เลย
ค่ะค่ะอุ้ยเก่งจริงๆ
อ่าใช่ไหม
ท่าน SEREE VOICE นี่
ก็วันนี้ยังวิ่งเวลาเจ็ดกิโลแปดกิโลอยู่อ่ะ
เอาฟิตฟิตฟิตอืมอืมค่ะ
ใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการทดสอบนะ
ค่ะ
ผมก็จับทดสอบหมด
อืม
แม้แต่ผมยังทดสอบเลย
ผ่านไหมล่ะคะ
ผ่านในระดับพันเอกยังแพ้ผมหมดอะ
นี่ นี่ <laughs>
นะ ผ่านทุกอย่างอย่างผม
ใช่เป็นผบตรต้องผ่านไม่ผ่านแล้วลูกน้องจะผ่านได้ยังไง
อ่า อ่าเนี่ยบรรดารองเริงที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่เคยผ่านสักคนนะบางคนเนี่ยที่ที่ดังๆเนี่ยนะพอให้ไปยืดพื้นได้สามครั้งก็มีรองผบตอนเนี้ย
ใช่ไหมคะ เป็นลมไปแล้ว
อ่านะ อย่างนี้ก็มีนะ ก็มีการทดสอบ
ค่ะ
ต่อไปหลังจากนั้นก็มีอะไรตรวจสุขภาพร่างกาย เห็นไหมเรามีโรงพยาบาลตำรวจส่วนกลาง
อ่า ใช่
แต่ต่างจังหวัดเราไม่มีเหมือนทหารเขาแต่มีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ใช่ ก็ช่วยกัน
อ่ะก็ดำเนินการให้ตำรวจไปตรวจสอบสุขภาพประจำปีใช่ไหม
อืม
เพื่อป้องกันนะแล้วรายงานผลเข้ามากองบัญชาการก็ต้องควบคุมตำรวจของตัวเองตรวจสุขภาพหรือยังสุขภาพเป็นยังไงแล้วไปหาทางแก้ไขที
ค่ะ อืม
นะนะ
แล้ว
มันจะได้ออกกำลังกายจะได้สุขภาพแข็งแรง
เป็นโรคก็จะได้รักษาไปอืม
จะได้ทำงานจะได้ไม่ป่วยจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินค่ารักษาพยาบาลอย่างเงี้ยนะ
ท่านท่านเสรีคะท่านเสรีว่าไหมถ้าเกิด
เห็นเป็นระบบไหม
ลูกน้องท่านที่เป็นตำรวจสูบบุหรี่หรือกินเหล้ากินเบียร์เยอะๆอันนี้ท่าน ในในช่วงที่ท่านเป็นผบตรท่านหรือว่าโอเคอันนี้มันส่วนตัวไม่ว่ากันหรือว่าก็มีการแบบ ปรามบ้างหรือเป็นนโยบายรณรงค์บ้าง
คือมันจะอยู่ในโครงการเรื่องของจิตใจ
อ๋อมีเหมือนกัน
เออนะ
อืมเพราะตัวท่านก็ไม่สูบบุหรี่
ไม่ไม่สูบบุหรี่
เหล้าท่านก็ไม่ทาน
แล้วก็ไม่ได้กินนะอันนี้เนี่ยนี่เรากำลังพูดเรื่องร่างกายไง
อ๋อ ค่ะเอาร่างกายก่อนเอาเอาร่างกายให้จบอืม
ใช่ไหม ใช่ไหม เอาละเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเวลาหมดใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เอาเรื่องจิตใจ
อ่าทำอะไรบ้าง
เอาเรื่องความคิดก่อนเรื่องความคิดเรื่องสติปัญญาใช่ไหมก็จัดหลักหลักสูตรต่างๆเนี่ยเขาจะมีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม เขาก็มีสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจตรงวิภาวดีเนี่ยฮะดิฉันเคยขับรถผ่าน
มีก็มีอยู่แล้วนะ มีหลักสูตรสารวัตรนะ
อ่าใช่
หลักสูตร
ภูมิกับ
ผู้กำกับหลักสูตรผู้การแต่มันก็กว้างนี้นะ
อืม
เราก็จัดหลักสูตรแยก ละเอียดไปอีก
เช่นเช่นเช่น
นะ สารวัตรเนี่ยก็แยกเนี่ยไม่ใช่ออกสารวัตรรวมนะ ไม่งั้นมันมั่ว
อ๋อ ก็มีสารวัตรปราบปรามอะไรของเขาไปเหรอคะ
สารวัตรอำนวยการ นะดูแลในเรื่องฝ่ายเสนาธิการต่างๆของทหารเขา
อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม มาสารวัตร ป้องกันอาชญากรรมเรียนเน้นเรื่องป้องกันอย่างเดียว
ค่ะ
สารวัตรเรื่องปราบปรามอาชญากรรม
ค่ะ
สารวัตรสืบสวน
ค่ะ
สารวัตรสอบสวน
ค่ะ
สารวัตรงานพิเศษ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สารวัตรการเงินบัญชีนะสารวัตรนู่นสารวัตรนี่ส่งกำลังบำรุงเลยเนี่ยแยกมาอีกเยอะแยะเลยถูกไหม
ค่ะ
นะแล้วพอพอผู้กำกับอย่างเงี้ยนะหรือทุกเขามีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วผู้การเขามีอยู่แล้วนะ เราก็เพิ่มอะไรเพิ่มแผนเนี่ย
อืม
เรื่องแผนเนี่ยที่ที่เขียนอยู่ที่พูดอยู่เนี่ย
ค่ะ
เข้าไปอบรมในทุกหลักสูตรเลย
อืม
นะ ทุกอบรมทุกหลักสูตรนะแล้วข้อสอบจะต้องออกหมดเพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราเขียนแผนออกไปแล้วนะส่งไปถึงภาคภาคส่งไปถึงจังหวัดจังหวัดไปถึงโรงพักเนี่ยผู้จัดการภาคก็อ่านผู้การก็อ่านผู้กำกับก็อ่านจบแล้ว
ค่ะ
มันไม่ถึงในสิบพลตำรวจไม่ถึงในตำรวจ
อ่ะแล้วท่านแก้ปัญหายังไงในเมื่อ
นะก็เนี่ยการอบรมต่างๆเนี่ยต้องเอาเรื่องแผนเนี่ยเข้าไปสอนไปนะไปสอบหมดถูกไหม
อืม คือตำรวจระดับผู้ปฏิบัติก็ต้องรู้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังจะทำอะไร
อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญมากใช่ไหม
แผนการต้องรู้เหมือนกัน อืม
และในการสอบเลื่อนชั้นนะในในสิบเป็นในร้อยนะอะไรต่างๆนะรองสารวัตรเป็น
อืม ใครที่มีวุฒิปริญญาตรีจะขึ้นสัญญาบัตรอะไรเงี้ยนะ
หมด ต้องเอาไปออกไปข้อสอบหมดมันถึงจะดูเรื่องอ่ะถึงต้องดูเพราะฉะนั้นยุคยุคพี่เนี่ยตำรวจจะรู้จักแผนพัฒนาตำรวจมาก
อ่า
มากใช่ไหมเพราะมันมันไม่ผ่านถูกไหม
แสดงว่าท่านเสรีพิศุทธ์อยากจะบอกว่านี่เป็นเทคนิคหนึ่งถ้าคุณอยากให้องค์กรคุณพัฒนาเนี่ย
อ่า
คุณต้องทำให้ทุกคนรู้หมดว่าองค์กรเนี่ยจะทำอะไร
คือเราเรารู้อะไรตำรวจต้องรู้อย่างนั้น
เพื่อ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 
ใช่ไหมเพื่อรู้ช่วยกันพัฒนาข้าราชการตำรวจให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่และก้าวเดินไปกับผู้บัญชาของตัวเองในการทำงานให้พี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม ไปทิศทางเดียวกัน
นะแล้วไม่ใช่ว่า
อืม
ผมมานั่งอบรมหลักสูตรอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ผมจะต้องมาออกสถานีวิทยุอย่างออกกับคุณออน
ค่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ถูกท่านยึดสถานีไปแล้วค่ะ
นะ นะ นะผมจะต้องออกสถานีวิทยุเนี่ย
ค่ะ
พูดเรื่องทำอะไรทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ให้ตำรวจฟังหมด
อ๋อ ผบตรพบข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ
อ่าใช่ไหม นะจะมีแผนงานโครงการจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรไปแล้วอะไรดีเหตุการณ์อันนู่นดีเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้เขาฟังหมด
อืม อืม
เขาจะได้ฟังเข้าใจใช่ไหม
อืมก็จะเป็นเชื่อมั่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสถ้าเป็นสมัยนี้
นะ นะ อ่ะ เนี่ย ก็อบรมหลักสูตรเน้นมากเลยในเรื่องต่างๆนี้แล้วโดยเฉพาะในเรื่องแผนนี้ให้ให้เขามีความรู้ความเข้าใจอย่างที่นะ
ค่ะ ค่ะเอาละตอนนี้เรารู้แนวการพัฒนาของท่านบ้างแต่ยังไม่หมดนะคะเพราะว่าที่ท่านเล่ามานี่มันเป็นเฉพาะตัวข้าราชการตำรวจยังไม่ได้คุยถึงเมียสามีลูกๆของเขาเลยนะคะยังต้องคุยกันและแถมเรื่องของในลักษณะของการพัฒนาองค์กรโดยโครงสร้างเอ่อจิตใจก็ยังระบบตำรวจเนี่ยเขาบอกเรื่องใหญ่ที่สุดเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อ
นะ ฮะ จิตใจจิตใจก็ยังอืม อืม ต้องช่วงนู้นมั่ง
นะคะ <laughs> ช่วงหน้าก็พอแล้วค่ะช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
กลับเข้าสู่ห้องรับแขกสวิต เอฟ เอ็ม นะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนๆก็ตามนะคะท่านผู้ฟังรัฐเอกชนนะคะต่างมุ่งที่จะพัฒนาตัวเองอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งที่มีหน้าที่นะคะกำกับดูแลบังคับใช้กฎหมายที่สำคัญมีจำนวนสมาชิกองค์กรถึง สองแสน กว่าคนทั่วประเทศฉะนั้นหน้าที่ของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนี่ถือว่าหนักอยู่ทีเดียวนะคะลองคิดดูถ้าบริษัทไหนมีพนักงาน สองแสน คนก็ ก็จะเป็นบริษัทที่ใหญ่ขนาดไหนนะคะฉะนั้นในเมื่อท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่าจะพัฒนาองค์กรตัวเองเน้นเรื่องคนเมื่อกี้นี้ท่านพูดเรื่องร่างกายต้องแข็งแรงต้องเล่นเล่นกีฬา
ความคิด ความคิด
ความคิดต้องอบรมให้ความรู้อยู่เสมอ
ฮะ ฮะแล้วก็ฮะแล้วก็
ต่อไป
ตอนผบนี่ไม่ได้ทำนะ
อ่ะ
อ๋อผบทำเหมือนกันแต่ตอนตอนเป็นผู้จัดการตอนเป็นผู้การเป็นสารวัตรเนี่ยทำอยู่ตลอดเวลาคือสนับสนุนให้ตำรวจเนี่ยใช้มูลที่ให้เขาไปเรียนหนังสือหมด
ให้ทุนไปเรียนหนังสือ
ให้ทุนไปเรียนหนังสือนะแต่ตอนผบเนี่ยให้น้อยหน่อยเพราะว่าอ่ามันกว้างเกินไปมันควรจะเป็นหน้าที่ของผู้กำกับ
งบหมด
นะผู้กำกับโรงพักอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
ผู้กำกับโรงพักถ้าเขาไม่ได้คิดเหมือนท่านเขาก็ไม่หาทุนมาให้
เดี๋ยวดิก็เราให้ความคิดเขาไง
แล้วเขาจะทำตามเราไหม
อ่าเรา เราแล้วเราจะไปทำหน้าที่แทนเขาทำไมเราเราต้องให้ความคิดเขาไป
แล้วเขารับความคิดท่านไปไหม
เขาต้องรับสิเขาต้องรายงานอ่ะ
โอเค โอเค <laughs> แล้วไป
ใช่ไหม ใช่ไหม คือคือตอนเป็นผบก็ให้ความคิดเข้าไปไง
อืมอืม
ใช่ไหมในเรื่องที่จะพัฒนาข้าราชการตำรวจในด้านความคิดเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมตอนเป็นอยู่สถานีตำรวจหรือเป็นหัวหน้าจังหวัดนะหรือเป็นผู้จัดการก็ให้ตำรวจเรียนหนังสือนะแล้วเราก็ถ่ายจ่ายค่าทุนการศึกษาอะไรต่างๆให้หน่วยกิตให้
อืม ค่ะ อืม
และให้มีสวัสดิการมีมูลที่ให้เขากู้ยืมอะไรต่างๆด้วยไง
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมที่พูดไปก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตอนนี้อีกอันในเรื่องของจิตใจก็คือฝึก ตำรวจเนี่ยนะสมัยแต่ก่อนทำเอง
ค่ะ
ตอนตอนเป็นผบนี่ไม่มีเวลาทำเองนะ
อืม
ก็อาศัยโรงเรียนผู้นำของท่านพลตรีจำลองศรีเมืองที่เมืองกาญเนี่ย
ค่ะ
เป็นนะเป็นโรงเรียน
อืม
อาศัยวิทยากรของท่านนะในการฝึกก็จะส่งตำรวจทั้งหมดเลยตั้งระดับรองผู้จัดการผู้การเรื่อยลงมาจนถึงในสิบพลตำรวจเนี่ยจำไม่ได้เลยกี่รุ่นส่งไปเยอะเหลือเกินรุ่นแล้วรุ่นแล้วรุ่นแล้วโดยเราจ่ายงบประมาณไป
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อให้โรงเรียนผู้นำเนี่ยฝึก ให้รู้จักซื่อสัตย์เสียสละนะ พึ่งตนเอง ละเว้นอบายมุขอะไรต่างๆเหล่านี้นะ เนี่ย
ค่ะ
ท่านพลตรีจำลองท่านก็จะช่วยเราพัฒนาในเรื่องเหล่านี้
ในสมัยก่อนอืม
นะพอตำรวจไปปุ๊บก็เดี๋ยวก็เขาจะมีวิทยากรดีๆมาสอนน่ะนะ
แล้วดีไหมฮะตำรวจท่านที่ไปเข้าโรงเรียนผู้นำกลับมาท่านเคยตามผลไหมว่าเออมันดีขึ้นตรงไหนบ้าง
มัน คืออย่างนี้ มันเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกว่าทุกคนเนี่ยจะกลับตัวพลิกหน้ามือไปหลังมือได้ไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะเข้าใจเข้าใจ
มันก็อาจจะ
มีอะไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะลดมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ลดมาสองเปอร์เซ็นต์ลดมาถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายถามในทางบวกไหมมันต้องบวก
อืม
นะแต่บวกมากบวกน้อยแต่ละคนมันนี่ไปถ้าบางคนรู้เข้าใจโอ้มันก็ดีไปเลย
อืม
ถ้าบางคนเป็นอย่างบัวใต้น้ำนะมันก็อาจจะได้ไปนิดๆหน่อยๆอะไรทำนองนั้นนะ
แล้วทำไมท่านไม่เอาตำรวจเข้าวัดนั่งสมาธิวิปัสสนาเหมือนกับมีอยู่ช่วงหนึ่งเห็นก็ทำตำโครงการ
ไอ้พวกนั้นทำแล้วก็ไม่รู้จริงหรอกสู้ปฏิบัติจริงๆไม่ได้นั่งสมาธิมันก็นั่งแล้วมันก็ไม่รู้จริงอ่ะเอาละรู้จักพึ่งตนเองนะต้อง
อ๋อ
อ่าเก็บมุ้งเองเก็บที่นอนเองกวาดบ้านเองทำความสะอาดเอง นะมาตักอาหารเองล้างจานเองทำอะไรเอง
อืมก็คือพยายามให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดอืมให้ใกล้เคียงกับชีวิตตัวเองจริงๆ
นะ เออให้รู้จักพึ่งตัวเองอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างผมตอนนี้ผมที่ผ่านมาที่สู้คดีต่างๆใช่ไหมเนี่ยทำด้วยตัวเองคือการพึ่งตนเองถูกไหม
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันต้องรู้จักการพึ่งตัวเองรู้จักเสียสละคือถ้าคนเสียสละซื่อสัตย์แล้วออกมาจะโกงเขาไหม
อืม ไม่
ไม่โกงใช่ไหมเพราะฉะนั้น
อายตัวเอง
เราก็จะมีโครงการต่างๆอันนี้ส่งคนไปนะซึ่งอย่างตอนบอกตอนเป็นสารวัตรตอนเป็นผู้กำกับนะฝึกอบรมเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์ให้ที่ภาคหกที่ท่านประชาตอนนั้นเป็นผู้การนะนะนะ
สมัยก่อนสมัยก่อน นี่นี่คือทำกับข้าราชการตำรวจ
เนี่ย เออตอนนั้นวงมันแคบไงก็ทำลงมือทำเองตอนนี้โอ้เราบริหารอย่างนี้เราทำอย่างนี้ไม่ได้ต้องให้คนอื่นทำถูกไหม
แต่ตอนนี้ใหญ่ขึ้น อืม
นะแล้วก็สูงแล้วก็สรุปไปนะ
ค่ะ
ให้เรื่องพัฒนาจิตใจเนี่ยให้รู้จักซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตนเองร่วมมือร่วมใจกันอะไรเงี้ยโดยอาศัยโรงเรียนผู้นำของท่านจำลองเนี่ยเป็นฐาน
ทำไมทำไมเราไม่เอาพวกสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจเราเป็นเจ้าของหลักสูตรคิดทำเอง
ที่ช่วยฝึกอบรม มันไม่ได้หรอก
ไม่ชำนาญ
เพราะ ตัวอย่างที่ดีเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าคำสอน
อื
ใช่ไหมสอนสอนไปเงี้ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกต้องมีตัวอย่าง
ม <laughs>
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะเอาต่อมาในเรื่องสวัสดิการ
ค่ะ
นะสวัสดิการเอาง่ายๆเลยนะทำอะไรอยู่ รถลาสวัสดิการมันมีรถของหน่วยมีใช่ไหม
ค่ะ
เช้าทุกคนเนี่ยต้องขึ้นรถเมล์
อืม
ตำรวจผู้น้อยนะ
แน่นอน
นะอ่าตอนนี้ยี่สิบบาทตอนนี้ยี่สิบบาทก็จะมาถึงที่ทำงานห้าสิบบาท
หมด
กับอีกห้าสิบบาทนี่เอาสั้นๆเท่ากับวันละร้อยบาท
เงินเดือนหมดพอดี
วันละร้อยบาทเดือนหนึ่ง เท่าไหร่ห้าร้อยเอ้ยอาทิตย์ละห้าร้อยเดือนหนึ่งสองพันกว่า
ค่ะ
อ่าผมจัดระบบแยกเป็นสายเลย
อืม
นะเอารถลาของสวัสดิการเอาของหน่วยเอาจากโรงเรียนในร้อยมานะยังไม่ได้รับส่งนักเรียนก็มาจัดขนส่งจากจุดนู่นจุดนี้มาจุดนี้จุดนั้นหนึ่ง
อืม
ทุนไปคนละ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
เอาแล้วก็งบประมาณส่วนที่มาเป็นค่าน้ำมันเราเอามาจากไหน
อ่ะก็งบของสำนักงานตำรวจนี่แหละ
ที่ท่านไปขอมาจากโครงการต่างๆคนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีงบน้ำมันมันก็มีเราก็ใช้อย่างเงี้ยแต่เราอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเราก็ใช้นี่ถือว่านี่ก็ใช้ในหน้าที่การงานใช่ไหม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากองรวมตรงนี้ อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวก็คืองบน้ำมันเนี่ยมาใช้คุ้ม
นะ หนึ่งได้ได้ในเรื่องช่วยเหลือเขาในเรื่องสวัสดิการเขาเนี่ย จะทุ่นมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย ต่อคน
ค่ะ
สองที่สำคัญมาตรงเวลา
อืม
นะที่สำคัญต่อมากลับตรงเวลา นะยังไม่ถึงเวลารถไม่ออก
ประเภทจะบ่ายสามโมงเก็บข้าวเก็บของแอบแวบไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
อ่า
ไม่งั้น
ถ้างั้นคุณต้องไปเสียเงินค่ารถเอง
ไม่ได้มันก็ออกไม่ได้ดิ
นะ
อ่าเรามีคนคอยดูแลนี่มีผมตั้งจเรมาตั้งเยอะ
ยุคท่านหนีกลับก่อนไม่ได้
อ่าอ่าใช่ไหม
มาสายกลับก่อนไม่ได้
อ่าใช่ไหมแล้วเราก็มีรถให้ไม่งั้นคนก็ไปมากันตามเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ว่าไปตามระบบนะมีบ้านพักมีรถส่งให้นะสมัยแต่ก่อนเนี่ยฝึกอาชีพให้หมดเคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหม
จำได้จำได้
แต่มาถึงตอนนี้ก็ให้แต่นโยบายไป
อืม
แต่ทำด้วยตัวเองไม่ได้เพราะมันเราเป็นใหญ่เกินไปแล้ว
ดูแลเยอะขึ้น
เราต้องให้นโยบายเข้าไปให้เขาไปฝึกอาชีพให้ผู้ใต้บัญชากันอะไรต่างๆก็ทำบ้างมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องรายงานผลให้เรานะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ทำไปแล้วก็ในส่วนครอบครัวก็เช่นเดียวกัน
อืม
ก็มีนโยบายอย่างเงี้ยไม่ว่า ตำรวจชายจะมีครอบครัว มีภรรยาใช่ไหมหรือตำรวจหญิงมีสามีมีลูกอะไรต่างๆก็ให้นโยบายในเรื่องการดูแลสวัสดิการในเรื่องอ่าดูแลเรื่องบุตรข้าราชการตำรวจ
ด้วยวิธีไหนคะท่าน
นะ ให้ตั้งสถานที่เลี้ยงเด็ก
อ๋อเนสลี่อ่าโปลิสเนสลี่อืม
อ่อนก่อนวัยเรียนไง ใช่ไหมอ่าทันสมัยกับผมอีก
ตั้งให้
อ่านะ
<laughs>
นะก็ให้เขาดูแลกันเราเราเป็นโครงการคือผู้บัญชาการคือเราสวัสดิ์เราก็ทำได้แล้ว
อืม
เพราะเราเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเราก็ไม่ควรไปทำเราไม่มีปัญญาทำหรอก
อืมให้นโยบายไป
ถูกไหม เราก็ให้นโยบายไปแล้วก็ควบคุมดูแลในเรื่องสวัสดิการต่างๆ
มันมันช่วยยัง
และที่ ที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
เรื่อง บ้านพัก นะ
แฟลตตำรวจ
ไม่ใช่บ้านพักสวัสดิการไม่ใช่แฟลตตำรวจแฟลตตำรวจนี่คือเอางบประมาณมาสร้างให้
ค่ะ
แต่บ้านพักสวัสดิการนี่คืออะไรรู้เปล่า
จ่ายค่าเช่าบ้านให้เหรอคะ
ไม่ใช่คือตำรวจเนี่ยทุกคนก็อยากมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเป็นของเป็นของตนเอง
คืออะไรคะ อ๋อใช่ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวเกษียณแล้วจะไปอยู่ที่ไหนล่ะอ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยใครอยากมีบ้านเนี่ยหนึ่งต้องเสียค่าที่ต้องซื้อที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองต้องปลูกบ้านใช่ไหม
แน่นอน
เนี่ยมันหลักๆสองอย่างเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอมาถึงยุคพี่ปั๊บก็สำรวจดูที่ดินราชพัสดุ
ไปขอซื้อเข้ามาเหรอคะหรือขอเช่า
ไม่ใช่ที่ดินราชพัสดุเรามีอยู่แล้วที่ในความครอบครองตำรวจเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
แทนที่เราจะมาปลูกบ้านไปหลังๆใช่ไหมเราก็ทำโครงการร่วมกัน ทำ เอ็ม ยู ร่วมกับสาม สามสี่หน่วยมีตำรวจมีราชพัสดุ
ค่ะ ค่ะ
มีการอาคารสงเคราะห์ มีการเคหะใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
เรามาประชุมร่วมกัน
บ้านเอื้ออาทร
ไม่เหมือนกันอะนะ
อ๋อ
นะ เราก็เราก็มาประชุมร่วมกันเนี่ยมองอ่ามีผมมีที่ราชพัสดุตรงนี้นะที่ผมจะทำบ้านพักให้ตำรวจนะให้ตำรวจเนี่ย
อืม
เช่าสามสิบบวกสามสิบปีบวกสามสิบปี
อืม
โดยไม่ต้องซื้อที่ใช่ไหม แล้วก็เมื่อเมื่อตำรวจเช่าแล้วก็เสียค่าเช่าเดือนละสามสิบบาทสี่สิบบาทก็แล้วแต่
อ๋อ
แต่สามสิบปีนะบวกอีกสามสิบด้วย
คุ้ม
แล้วก็อ่าสำหรับ เรื่องที่อยู่อาศัยก็จะสร้างเป็นแฟลตใหญ่เลยใช่ไหม ออกแบบใหม่ต้องใช้ เนื้อที่เท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่การเคหะเป็นออกแบบ
อืม
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
สนับสนุนทุน
สนับสนุนเรื่องการเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยข้าราชการตำรวจหนึ่งไม่ต้องเสียค่าที่
อืม
จริงป่ะ
ค่ะ
ก็เสียแต่ค่าเช่าเดือนสามสิบบาท
อืม
นะอุดมสุขออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังประกาศไอ้ไอ้ทุ่งสองห้องเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ประกาศรับสมัครแล้วแต่ยังไม่ได้คัดว่าใครไอ้นี่ประกาศแล้วแต่ยังไม่ได้สมัครใครจองนะ
ค่ะ
สมัครสุนทรเวชย้ายผมซะ
หมดสภาพเลยหมดสิทธิ์ทำต่อเลยตอนนั้น
นะแล้วคุณพัชรวาทเขาก็ไม่ทำต่อ
อืม อ๋อก็เลยเสียดายคาไว้
นะ นะเขาก็ไม่ทำต่อเนี่ยมันน่าสงสารสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะถ้าได้เนี่ยนะ มันจะเป็นที่อยู่อาศัยให้ตำรวจนะอย่างถาวรแล้วเดี๋ยว วันต่อไปผมจะมาเล่าให้ฟังนโยบายนะที่ต่างจังหวัดด้วยอะไรอะไรด้วยอ่า
ค่ะ ได้อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อใครเป็นผบตรท่านต่อไปท่านไม่ห่วงนะถ้าเขาจะเอาของท่านไปทำต่อนี่หยิบไปทำเป็นผลงานเขาได้เลย
ไม่ห่วง โอ้ยผมจะ ผมจะไปไหว้น้องมาด้วย
จะไปไหว้อะไรเหรอคะ
เออที่ไม่ใช่มารักษาไอ้ไอ้ไอ้นโยบายผมนะคือทำให้ตำรวจ
อ่ะดิฉันจะจดไว้เดี๋ยวนะคะว่ามีอะไรที่น่าทำ นะเดี๋ยวผบตรคนใหม่มาเดี๋ยวเราแอบส่งไปให้ท่าน
อืม
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ฟังเราจะมาติดตามเรื่องของการบริหารงานของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสกันต่อแต่จะเป็นเรื่องของการบริหารองค์กรบ้าง
เนี่ย
นะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในสามแผนหลักของท่านนะคะก็คือตัวข้าราชการพร้อมครอบครัวอันดับหนึ่งอันดับสองก็คือองค์กรอันดับสามก็คือระบบของตำรวจพรุ่งนี้มาติดตามในห้องรับแขก Sweet เอฟ เอ็ม ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ